การหยอด ขนมครกไม่
ใส่เยอะโอ้ยโอ้ย
เป็นไง
I cancel you
ปีนี้คลิปจะเปลี่ยนไป
สภาพหน้าตาเนี่ยบอกเลยว่าสอบตก
แถมแหลกไม่ไล่เหมือนที่พวกตอนแรกเลยนะเค็มไตจะวายเอา หยอดความหวานไปอีกนิดนึง่
ใช
หวานเหมือนอะไรอ่ะ
หวานเหมือนความรักของเรา
นั่นไงไปเรื่อยๆเขิน
แล้วมันเขินจริงนะ มันเขินแล้วมันทำตัวไม่ถูก
ลุงก็เขินนะลุงถ่ายอยู่ก็เขินกลบเกลื่อนความพังของคลิปเรา
เหรอ เดี๋ยว แฟนๆ request กันมาเยอะนะคะว่าตั้งแต่ ตามีลูก6คน แล้วทุกคนก็บอกว่าอยากให้เราเนี่ยมาทำคลิปรวมญาติกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็คือปีใหม่เนาะเดือนนี้เราก็
รวมญาติรวมญาติ
เอากันให้จุๆไปเลยกับตามีลูก6คนภาคต่อ <laughs> และคลิปที่แล้วเราทำข้าวหลามใช่ไหมนอกจากข้าวหลามแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูภาคต่อของข้าวหลามก็คือ การหยอด
หยอดพ่อเหรอแอลพ่ออีกแล้วโอ้โหคนเขารู้แล้ว
หยอดพ่อมันหยอดทุกวันอยู่แล้ว
นี่
แต่วันนี้เราจะเด็ดด้วยการที่หยอด ขนมครกไงคะ
นี่เอาเลยไหม
และก่อนที่เราจะไปดูวิธีการหยอดของแม่นะคะอย่าลืมนะคะชอบคลิปนี้กด subscribe กดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งให้แม่ด้วยนะคะแล้วเราไปดูการหยอดกัน
แม่ลุงศิลป์น่ะเล่า
ใช่
ของคลิปที่แล้วให้เราฟังว่าจะมีกิจกรรมที่รวมญาติแล้วทำด้วยกัน
ใช่ใช่ปีนี้เราลงมติกันว่าเราเลือกทำขนมครกเพราะอยากให้โพเขาแบบได้เห็น
ยายอ่ะจัดคอนเทนต์นี้ให้เรา
จัดนอกจากข้าวหลามแล้วอ่ะเดี๋ยวแม่จัดขนมครกให้จะได้มีคอนเทนต์
นี่
นี่คือเขาเรียกว่าโปรดิวเซอร์ตัวจริง
โปรดิวเซอร์ตัวจริงยายให้เราทำอะไรเราก็ทำตามแหละ
ถูกที่คุณแอน
แล้วเขาก็นั่งกำกับอยู่ตรงนู้น
เอาไหนคุณแอนทำยังไงนะ
กำกับ
นั่งกำกับอยู่ตรงนู้นนั่งกำกับอยู่ตรงนู้นใช่
นั่งกำกับอยู่นู้น เดี๋ยวเราต้องพูดเบาๆเดี๋ยวยายได้ยินว่า
ใช่
เดี๋ยวสักพักยายจะเข้าเฟรมมาเอง
ใช่เดี๋ยวเขาจะเข้าเฟรมเอง
แต่จะบอกยายมาพูดหน่อยไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาแต่สักพักเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา แต่สักพัก
เดี๋ยวทำอะไรไม่ถูกใจ
เข้ามา เดี๋ยวจะเข้ามาเอง
ก็จะมาเอง
ลุงอ่ะจับสังเกตพ่อได้แล้วพอเป็นอาหารโบราณท้องถิ่นพ่อจะสงวนตัว
สงวนตัว
save ตัวเองนิดนึง
พ่อจะไม่มีปากไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้น
มี เสียง
พ่อยอมจำนนแต่โดยดี
แต่อันนี้พอไหวไหมพ่อเอางี้เรา
การวัดเนี่ยมันอยู่ตอนที่ควักออก
นี่เอางี้คลิปนี้บอกเลยสารภาพเลยว่าลุ้นๆนะ
ใช่
แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านที่มีประสบการณ์ทางด้านการทำขนมครกก็กระแทกคอมเมนต์มาเลย
แม่หยอดพ่อแคะ
คือคุณป้าแกแล้วแกทำให้แล้ว
ก่อนอื่นนะต้องเอาน้ำตาลปี๊บไปผสมน้ำใช่
ก็คือเป็นน้ำเชื่อมแหละพูดง่ายๆเพราะว่ามันจะช่วยความกรุบกรอบคือเขาเรียก
ใช่เพราะว่า
burnt caramel
ไหนแม่อะไรนะครับ
นกแล้วก็รถ ลาเมล
ไปต่อ
ก็คือคาราเมลไหม้ก็คือมันช่วยในเรื่องของความกรอบในผิวนอก
ครับ
ใช่
กะทิใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หมดเลยไหมหมดเลยไหม
เราต้องแบ่ง
อ๋อนี่คือละลายแล้วเหรอแม่
หัวกะทิ
ละลายไว้แล้ว
หัวกะทิประมาณ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วอันนี้ก็คือกะทิ ใส่ไว้ใส่ไปเลยใส่เลย
ใส่เลยนะ หมดเลยนะ
แต่ว่าไม่ต้องหมดก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเหลือนิดเดียวแค่ไว้หยอดหน้าพอ
ปึ๊บ อย่างนี้น้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าเพิ่ม
แก้วหนึ่งอีกหน่อยนึงอัตราส่วนไม่รู้เพราะว่าเขาตวงไว้ให้แล้ว
สารภาพกันเลยตรงๆเลย
สารภาพไปเลย
บอกตามตรงว่าทำอาจจะไม่อาจจะครั้งแรกด้วยซ้ำ
ใช่
เอามุกฟาดไว้ก่อนกบเกลื่อนกบเกลื่อน
ฟาดฟาด
นี่รู้ไหม
กบเกลื่อน
ให้เวลามันรัน
ว่าแป้งที่เราใช้ต้องเป็นแป้งอะไร
แป้งข้าวเจ้าเมื่อกี้แม่อ่านมาแล้ว
เก่งอ่ะ แป้งเยอะแค่ไหนแป้งเยอะแค่ไหนแม่
นี่มาแล้ว หมดเลย
แป้งหมดถุงนะครับผม
หมดถุงเลย
นี่ครับยายเริ่มมาแล้วครับยายเริ่มมาแล้ว
หมดถุงนี่1 กิโลกะทิประมาณลิตรกว่าๆกับ2 ลิตร
แล้วเนี้ย
ใส่แป้งเข้าไปเลย1 กิโล
แล้วห้ามคน
ห้ามคน
อ้าวทำไมอะครับ
เพราะเราเป็นคนอยู่แล้ว
โอ้โหซูมให้เลยเนี่ยอะ
ห้ามคนเลยเหรอครับ
คน ใช่แล้วให้เขาอะลงไปเองถ้าเราไปคนอะแล้วมันจะแข็ง
ปล่อยลงไปเอง
อ๋อเหรอ
ใช่
เทแป้งไปใช่ไหม
อ่า
1 กิโลใช่ไหม
อ๋อนี่ไงลงไปเอง
ใช่ไหมเริ่มละลายแล้วแล้วก็ละเลงกะทิของเราลงไป
ใช่
กราบเรียน คุณผู้ชมทางบ้านเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
ว่าทำผิดทำถูกหรือมีเทคนิคอะไรพิเศษของการทำขนมครกนี่กระแทกคอมเมนต์เข้ามาได้เลย
ใช่ เคยเห็น
มือแมทครับ
มือใหม่
เคยเห็นในหนังป่ะแบบในละครเวลาเขาทำละคร
ในหนังอะไร ในละครในซีรีส์
ใช่
คู่พระคู่นาง
ใช่
ทำอาหารร่วมกัน
นั่นแหละ
อ่ะยังไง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 
ที่รักอะไรติดหน้า
ปุ๊บเอาตัดภาพมากล้องนี้
ไหน อะไรเหรออะไรติดเหรอเธอทำอะไรอ่ะ
นี่ไง โอ๊ย
อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เอาตัดภาพมากล้องนี้
พอแล้ว
ต่อไปทำหน้า
ครับ
ก็ต้องไปที่คลินิกนะไปนอนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีแบบว่าอบไอน้ำ facial
เป็นตุเป็นตาพ่อ
บอกแล้วว่าปีนี้คลิปจะเปลี่ยนไป
ทำหน้าขนมครก
โอเค
คือยังไงแม่มันคือหน้าอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
หน้าขนมครกก็คือเวลาแบบพอเราหยอดอันนี้ไปแล้วใช่ป่ะเราต้องหยอดแบบเหมือนหยอดหน้า ขนมครก
หยอดเติมอีกหยอดความหวานไปอีกนิดนึง
ใช่ก็เราก็จะมีนี่
เหมือนเวลาพ่อจีบแม่ใช่ไหมต้องหยอดแบบไหน
ฮะ
คิดคิดคิด
พ่อไม่ต้องหยอดเพราะว่าแม่หยอดเอง นี่เขาเรียกว่ากุ้ยช่าย
ดอกกุยช่ายดอกกุยช่ายผัดเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวใช่เหรอ เฮ้ยจริงๆเหรอกุ้ยช่ายเอามาใส่ในขนมครกเหรอ
อ้าว
ก็
ไม่รู้จริง
นั่นคือกุ้ยช่ายนึกว่าต้นหอมหรือมันไม่ใช่มัน
คือหน้ามันไง
ๆเออเนี่ยคิดมาตลอดว่าเป็นต้นหอม
คือกุยช่าย มันคือกุยช่าย
ใช่คนละเปา
อ้าวทำหน้าก่อนทำยังไง วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ยอ้าวแม่ทำแล้วเอาน้ำในนี้ใส่ลงไปนี้
อ้าว ใส่
ใส่ลงไปพอประมาณ แล้วก็น้ำตาลหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่ชอบ
โอ๊ย มันมีเศษอะไรเข้าไปเนี่ย
เศษเสี้ยวหัวใจที่ฉันมี อะไรต่อก็ไม่รู้อ่ะต่อด้วย
เอาไว้เชียร์พ่อปีนี้
หมดเลยนะเนี่ย
เพราะอันนี้เราจะทำหน้า
ต่อด้วยน้ำตาลชอบมากชอบน้อยหวานมากหวานน้อย
แม่ไม่ชอบหวานมาก
เยอะ
อ่ะต่อด้วยเกลือเอานิดนึง ป๊าบป๊าบป๊า
พอ
บเดี๋ยวหน่อยหน่อยขอหน่อยขอหน่อย feeling มันบอก
ไอเนี่ยที่เราทำกับไม่เกี้ยที่เราผสม มันทำไมอ่ะ
อันนี้คือแป้งไงแป้งก็คือใส่ตรงฐาน มันก็เหมือนกับเวลาเราทำพวกเขาเรียกอะไรอ่ะขนมถ้วยอ่ะ
อ๋อเขาไม่ฐานล่างฐานบน
top เหมือน top อีกทีแค่
อ๋
แต่ด้วยความที่
นั้นเอง
อ
มันเป็นสีขาวไงลุง
เราจะดูไม่เห็น
ใช่
ใช่แต่เราต้องจำได้ว่าการไหนเป็นการไหนเท่านั้นแหละ
นั่นคือเหตุผลที่เรามีสองกา
ใช่ใช่
เข้าใจละเข้าใจละ
กาหลง
นั่นไงนั่นไงมาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆ
หลงแม่เหรอ
<laughs>
หลงทางเสียเวลามาหลงภัททิราแล้วเธอจะโชคดี
มาหลงพัทธิดา
เออ
โอเค
<laughs> หวานเหมือนอะไรอ่ะ
หวานเหมือนความรักของเรา
นั่นไงไปเรื่อยๆ
มันหวานเกินไปขอเค็มอีกสักหน่อย
ปีนี้ต้อง <laughs> เอ
คือแม่ไปไม่เป็นเลย
อมือใหม่ มือใหม่หัดแอลท่านผู้ชมทางบ้านต้องเชียร์พ่อด้วยนะ
แม่เข้าใจ feeling ของพ่อแล้ว
เออ
ว่าเวลาที่แม่แอลพ่ออะแล้วมันเขินจริงนะ
มันเขิน
มันเขินแล้วมันทำตัวไม่ถูก
ลุงก็เขินนะลุงถ่ายอยู่ก็เขิน
เหรอ
พอแป้ง เขาเรียกว่า
ลงแล้ว
ลงไปแล้วใส่เกลือไปสักเนี่ย
หนึ่งถุง
หนึ่งถุงเพื่อให้แบบว่า
หมดเลยเหรอพ่อไม่เค็มเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมันจะหวานไป เดี๋ยว
นั่นเอง
ไม่อยากให้ขนมครกมันมาแข่งกับเราอะ
ทำไมครับ
ไม่ให้มันหวานเกินเรา
นี่
ปีนี้ให้พ่อเขาให้พ่อเขา
ปีนี้ให้พ่อเรา
แม่ค่อยๆคน
อ๋อค่อย
เนื่องจากว่าแม่กลัวว่าเดี๋ยวมันจะแข็ง
ๆแต่ข้างล่างมีความเป็นตะกอนก้นหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีละลายหมดจริงอ่ะ
อ๋อมันละลายของมันเองเลยเหรอ
ใช่
แล้วจุดไฟก่อนไหมแม่
ใช่ เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาค่ะใครอยากอุดหนุนนะคะขนมครกบักโพนะคะตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นค่ะ ซื้อ3คู่แถม1คู่แต่ถ้าซื้อ6คู่ไม่แถมค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
อ๋อ พ่อ คือพ่อพยายามต่อบทพยายามต่อบทเผื่อมีอะไร
เป็นลูกค้าไงเป็นลูกค้าว่า
รับรองค่ะกินของอาขนมครกอันนี้แล้วจะกินที่ไหนไม่ได้อีกเลยค่ะเพราะมันเป็นอะไรคะ
เพราะแหลกไม่ไล่เลยครับ
เรียกว่าคลิปนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคน
อ่า
เนื่องจากว่า นานๆใครจะเห็นพ่อเป็นแบบนี้
โอ้โห ตอนนี้มีปัญหาเนี่ยลมมันแรงมากเดี๋ยว
ใช่
ลมมาแรงๆ
เอ้าไปกันนะเลอะเทอะกันเหลือเกิน
มีแฟนเพจแนะนำบอกว่าให้แม่ไปเล่นรับเชิญเป็นต่อหน่อยสักตอนสองตอน
เออโบบะโบบะ แม่ควรจะนะ
ไม่
แต่ถ้าเกิดแอนไปเล่นเป็นต่อเนี่ยน่าจะไม่ได้คู่ผมละ
เออ คู่ใคร
คงต้องไปคู่ไม่พี่อู๊ด ก็พี่ยมอะไรประมาณนี้
ฉันก็ไม่อยากคู่กับเธอหรอก
ทำไมอะครับ
เพราะเธอมันคือพระเอก
ไอ้จบยังไงนี่จบแล้วเหรอมุกจบตรงนี้เหรอ
ก็ลุงไม่ทำ
ส่วนฉันล่ะฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง อ่ะ
กินอะไรก่อนเนี่ย
แล้วเรา top หน้าตอนไหนเรา top หน้าตอนไหน เราก็ top หน้าเลยครับ
อุ้ย อุ้ยแม่ใส่เยอะไป
แม่เยอะๆ
เออแม่ใส่เยอะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยโอ้ย
ใส่เยอะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไง
โอ้ยโอ้ย อันนี้ตักหยอดเราดีกว่าโป๊ะโป๊ะ
ผัวเมียช่วยกันหยอดเนาะ
เลขเข้ามาค่ะ
อร่อยไหมครับ
พอแล้ว
อ่ะมาดูความถูกต้องและผิดพลาดในกระทะเดียวกัน
มาครับ
อันนี้คือยังไงคือความผิดพลาดแบบไหน
คือพ่อดันใส่
ใส่หน้าเข้าไปก่อนใส่เยอะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยโอ้ย
ใส่เยอะ
ไม่ไม่ไม่แต่เนื่องจากว่าลมมันแรงเนี่ยอย่างอันนี้ความถูกต้อง
ตอนนี้ปัญหาคือลม
เราต้องเอาสังกะสี
ใช่ บังลม
บังลมบังลมอะคือคนอื่นเขาไม่รู้เขาจะทำคลิปแบบเราไหมนะ ทุลักทุเลเหลือเกิน
นี่ไง ขึงนี้
เพราะฉะนั้นเราให้ท่านผู้ชมเขาทราบไปเลยว่า ถ้าจะทำขนมครกนั้นดูทางลมด้วย
ใช่ดูที่ทางลมด้วย
แม่
ครับ
ลุงจะบอกให้นะ
ว่า
ถ้าได้ประมาณนี้นะหลังโรงเรียนเขาไม่ให้ปล่อยที่ให้เธอตั้งแผงหรอกนะ
ครับ เราก็จะไม่มีวันเป็นโปรได้ถ้าเราไม่รู้จักสมัครเล่นก่อน
อ๋อเราต้องรู้จักข้อผิดข้อพลาด
เราสมัครเล่นถูกต้องมันไม่มีใครมาถึงแล้วเก่งเลย
อ่า
เพราะว่า
กำลังคิดยัง
ไม่เราอยากรู้
อีกนาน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 อย่าไปรู้อย่าไปอยากอย่าไปอยาก
ว่า
อย่าไปอยากรู้มาก
อย่าไปอยากรู้เยอะของโบราณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้พ่อ
เออ
กับ ขนมครก I cancel you
ไม่เอา เทอย่างเงี้ยเท ตอนนี้เหมือนทั้งคู่
กูเล่นเป็นไรวะ
พยายามเอาตัวออกห่างเตา แล้วกะว่าท่านผู้ชมคะ ไปทำคอนเทนต์อื่นกันดีไหมคะ
กำลังคือเมียเริ่มจะตามผัวแล้วคือเริ่มที่จะแบบว่า I cancel
Cancel
you
เห็นที่เราซื้อกินมันดูเหมือนง่ายนะ
เออ
แต่มันไม่ง่าย
แล้วซึ่งเป็นศิลปะอาหารอย่างหนึ่งที่ขอร้องเลยอยากให้มันหายไปจากโลกนี้มันเป็นขนมที่แบบชอบมาก
เออ
ยิ่งกินร้อนๆอะเนาะ
ชมกบเกลื่อนกบเกลื่อนความพังของคลิปเรา
เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเขาทำแล้วเดี๋ยวแม่มาปิดให้
ก็สภาพหน้าตาเนี่ยถ้าลุงเป็นกรรมการ บอกเลยว่าสอบตก
ตกมากๆ
ตกเลย
พูดเนี่ยผมเล่นข้าวหลามนี่แหละ
พูดเลยว่าร้อน <laughs> คุณชาคริตครับคุณไม่ควรจะยึดอาชีพนี้นะครับ
ดูไส้ ทำขนมครกไม่ได้ยากมากเลย
ทำขนมครกไม่ได้นะฮะ
แต่ด้วยความที่เมื่อกี้กลัวหวาน เค็ม
เค็มเชียว
บอกเลย
รสชาติใครรสชาติมันกินร้อนๆนะอร่อย แต่ถ้าเกิดเย็นๆเนี่ย
เค็ม
ไตจะวายเอา
ปกติอะพ่อเอ้ย
อ่ะ
เวลาปิดคลิปเราจะพูด เนื้อหาประมาณว่าถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง
ใช่ใช่
แต่เชื่อเหอะไม่มีใครชอบคลิปนี้หรอกเพราะ fail ทั้งคลิปเลย
เออ fail แล้วบอกเลยว่าขนมครกเนี่ยเรารักษาเอาไว้
เขาเดิน ใช่
แล้วเก็บเอาไว้เพื่อมันอาจจะเป็นธุรกิจในวันข้างหน้าและรักษาศิลปะของวัฒนธรรมอาหารไทยไว้ด้วย แต่ถ้าเกิดจะมาทำเล่นแบบนี้ อย่า1 ชั่วโมงผ่านไป ไม่ไล่อะไรเลยแถมแหลกไม่ไล่เหมือนที่พูดตอนแรกเลยนะ
อ่ะฝากกดอย่างนี้ไม่รู้เขา จะกด Subscribe เราไหมเนี่ย
อันนี้เขิน มากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กรุณากด subscribe กดกระดิ่งดิ้งดิ้งด้วยนะครับ
ยายคนเขาถามแฟนๆถามเมื่อไหร่จะเปิดช่องสวพาเที่ยวแบบเอาจริงๆแฟนๆรายการที่แบบเป็นคุณป้าคุณแม่เขาก็อยากเห็นยายพาเที่ยวเขาก็จะไปตามเพราะยายเที่ยวสนุกนะ
แต่ยาย
เอางี้เราจะทำคลิปบางชัน ยายพาเที่ยวทำคลิปต่างหากโอเค
ได้เลยมีแพเปียกด้วย
บางชันนะ
ใช่
โอเคถ้าทำคลิปยายพาเที่ยวบางชันแล้วมีคนดูเกิน 100,000 คนยายสัญญายายจะเปิดช่องของตัวเองโอเคไหมตกลงป่ะ
โอเค
โอเคตามนี้ตกลงอ่ะจับมือให้ผู้ชมเห็น
แล้วก็ไปทะเลแหวกที่บางชันด้วยแล้วก็หาหอยแครง
หาหอยแครง
ที่บางชันด้วย
ดำปู ดำไหม ไม่ดำกินอย่างเดียวทำไมเฟี้ยงมือทิ้งขนาดนี้
ปูหนีบ กินไม่อั้น
<laughs> พอเรื่องกินปุ๊บเรื่องบินเรื่องจ่ายทำไมเฟี้ยงมือทิ้งอะยาย
ไม่ชอบไม่ชอบยาย
ไม่ชอบจ่าย เอาเกี่ยวก้อยก็ได้มายายเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อย